สวัสดีครับ พาชมบรรยากาศโคกหนองนา ปีนี้ปีที่3นะครับ ปีที่3แล้ว ก็ขุดคลองใส่ไก่แต่ว่าตอนนี้คลองใส่ไก่น้ำล้นนะครับ <laughs> น้ำล้น อันนี้ กล่องอันนี้ก็คือบรรยากาศสระด้วยครับเด้ออุโมงค์ต้นไม้นะครับ ตรงนี้ อันนี้สระกำลังสูบน้ำใส่สระนะครับ สูบน้ำใส่สระ ลานทรายลานทรายต่อเต๋อทักทายหน่อยยกมือหน่อยครับ เย้บอกว่าปวดขาผมว่าอยากยาง อันนี้ คลองใส่ไก่ครับ แต่ว่าน้ำเต็มนะครับ บรรยากาศเขียวขจี ต้นบักพร้าวปลูก2 ปีนะครับ2 ปีนิดๆนะครับ2 ปีนิดๆครับ ต้นสักเอามาแซม ปีก่อนนะครับน้ำท่วมปีว่าหันแรงบ่นี่ปีนี้น้ำมาแต่ว่าก็บ่ถึงกับปีที่ผ่านมา บ่ถึงกับปีก่อนนะครับ ปีก่อนอันนี้ก็กำลังงามครับกำลังงาม มีต้นสักน้ำนะครับ ปลูกเป็นแนว นะครับ เป็นแนว รั้วแนวรั้วโอ้นี่ โดน กัดครับ ว่าไอ้นี่เขาละ ด้วงครับด้วงเอินด้วงเนาะ ก็ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ขี้งัว นี่ก็ โดนกัดคือกันนะครับ ขาตายแล้วล่ะนะครับโอ้ยสุดยอดดี พาชมบรรยากาศเด้อนะครับโคกหนองนากำลังเห็ดกำลังเห็ด อันนี้ก็เอามาแซมครับบักพร้าวตาย นี่ต้นซักก็ กำลังงามขึ้นนะครับเอามาแซมปีนั้นตายก็เลยเอาต้นยางหน้ามาเสริมๆไป นะครับเบี้ย นะครับเสริมๆกันไปนะครับเนาะ บรรยากาศโคกหนองนานี่คุณพ่อก็ตัดออก นะครับ ตัดออกลวดบ่เป็นหยังดอก นี่คุณพ่ออยู่ฟังทางพุ่นนะครับอันนี้พามาชม2 ปีกว่าๆนะครับหมักพร้าว2 ปีกว่าๆปีหน้าติดจันเท่ละนะครับ ปีหน้าติดจัน ใส่ปุ๋ยขี้งัวนะครับขี้งัวขี้ไก่ ใส่เกลือนะครับอันนี้มือว่านนี่มายางเลาะพอดี คุณพ่อเอาด่างไว้อยู่ครับแต่ว่าบ่อยู่นะครับ บ่อยู่นะครับ นี่ ขาไป3 ตัวครับนี่โอ้ยว่า ต้นงามๆซะละโอ้ยเนาะเลยว่า คุณพ่อก็มาตัดทางออกโอ้ตัด ผมก็เลยจักสิว่าจังไหนนะครับเราตัดก็ตัดแล้วก็แล้วออกไป <laughs> แต่เดี๋ยวผมก็จะตัดอีกเด้อสนองครับ อันนี้เราก็ตัดอีกว่าย่างยากก็สั่นว่า นี่กำลังแท่งยอดขึ้นนะครับกำลังแท่งยอด อันนี้ก็คลองไส้ไก่นะครับนี่ คลองเทิงสุดนะครับ ข้างล่าง โอ้บรรยากาศโคกหนองนานะครับก็ปลูกต้นบักพร้าวไว้ด้วยครับเห็นบ่บูทางพุ่นนะครับ ด้านนั้นก็ต้นบักพร้าวคือกันนะครับ เป็นแนวรั้วนะครับ ปลูกไว้ ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ 30-40 ต้นนะครับ ไม่ได้ปลูกที่ครับปลูกแบบว่าห่างๆเลย เอาไว้กินถ้าเกิดว่า ได้ขายก็ดีนะครับ เอา พามาเบิ่งพอประมาณนี้นะครับเนาะนี่ ความคืบหน้านะครับ โคกหนองนา อันนี้ก็เป็นคลองนะครับน้ำ มองบุดๆหนึ่งคือทอนะครับน้ำเข้ามา นี่ พ่อก็ปลูก บักสับปะรดนะครับปลูกบักนัดไว้เข้ามากินบักนัดนะครับ นี่กำลัง น้ำกำลังไหล ไป ลง โอ้ปลาด้วยนี่ นี่ครับปลามาท่อน้ำโอ้ปลาขาวไง โอ้ปลาท่อน้ำครับปลาขาวไง เดินน้ำไป คุณพ่อก็ระบายออกนะครับ อันนี้คลองใหญ่คลองใหญ่นะครับคลองใหญ่อันนี้คลองใหญ่ครับ ไหลน้ำกำลังไหลไปนะครับ ระบายออก บ่ระบายบ่ได้ครับท่วมเขา ครับบ่ระบายบ่ได้เด้นะครับท่วมเขา นี่คลองใหญ่ครับ ปลาขาวเลี้ยงไว้นี่แหละ แต่ว่าบ่แน่ใจว่า สิไปน้ำเราได้ผู้นี่พ่อเพิ่นบ่กักเลยนะครับปล่อยไปธรรมชาติแล้วว่าไปโลดแล้วว่า มันเคยอยู่มันก็อยู่ดอกส่วนมากปลามันสิขึ้นมาดอกแล้วว่านะครับ นี่ เอ้า ต้นบักพร้าวนี่ก็ปลูกว่างแล้งว่างหนึ่งหันนะครับ ลงแนวนี้ไว้นะครับนี่ คลองใหญ่ ปลูกนะครับฟังทางนี้จะเอา คุณกล้วยมาลงอีกที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ จังใดกะ ฝากกดติดตามไปน้ำเด้อนะครับทั้งเพจทั้ง อันนี้น้ำนะครับเนาะ ไว้เจอกันอีกทีหนึ่งครับ